อีกหนึ่งประเด็นของพรรคส้มนะครับนี่เมื่อวานหัวหน้าพรรคพรรคส้มเนี่ยคุณเท้งนะครับ ณัฐวุฒิเรืองปัญญาวุฒิใช่ไหมยังจำชื่อเขาไม่ค่อยคล่องเลย ประเด็นคือเขาบอกว่า โอ้ครั้งหน้านี่มั่นใจกวาดเพิ่มอีกร้อยนึงผมลองไปหาข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นจำนวนที่เขาแพ้ได้ที่สองประมาณร้อยเขต อืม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  แต่คุณไม่ทำผลงานน่ะคุณไม่ลงพื้นที่อ่ะแม้กระทั่งเรื่องล่าสุดผมลองไปดูข้อมูลละ อย่างกรณีที่ผมบอกว่า มันมีเรื่องของสสเขตดอนเมืองนะครับไปตั้งโต๊ะช่วยเหลือเรื่องบัตรทองที่ไปใช้คลินิกแล้วคลินิกปิดตัวแล้วต้องโอนย้ายไปสีลมอันนี้น่าสนใจตรงที่ว่า ทะเบียนบ้านของคนเหล่านั้นนะเป็นประชากรแฝงในดอนเมืองหรือเปล่า มีประมาณนึงเหมือนกันนะที่มาอาศัยอยู่ ญาติซื้อบ้านลูกหลานซื้อบ้าน ย้ายตามมาหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าชื่อยังอยู่ที่เดิม อันนี้เราเคยพูดกันในไลฟ์สดว่ามันควรจะทำให้ถูกต้อง เพราะมันจะกินงบแต่ละพื้นที่ต่างๆนานาแต่ละโรงพยาบาล มันโยกกันไปโยกกันมา คุณก็ต้องไปใช้สิทธิ์นั้นก่อนแต่เข้าทุกที่ได้ซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไงผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมพรรคส้มถึงไม่แนะนำให้ไปโรงพยาบาลฐานอากาศสีกัน นะครับคือเอากระแสอย่างเดียวแต่แต่ปลุกกระแสไม่ขึ้นนะครับปลุกกระแสไม่ขึ้นเรื่องนี้ นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่ถามว่าแล้วพรรคส้มจะมีปัญญาที่ไหนไปเอาชนะอีกตั้งร้อยเขตคุณได้ที่สอง ในเมื่อเรื่องพื้นฐานของการช่วยเหลือประชาชนคุณยังไม่เข้าใจไม่สามารถโปรเซสได้เลย นะครับแค่สงสัยฮะแล้วก็รอดูแล้วกันครับ พูดอะไรก็พูดได้แต่มันต้องอยู่บนเหตุผลและหลักความจริงนะครับสวัสดีครับ